วันนี้เราจะมาเล่น minecraft กับน้องสาวชื่อฮันนี่กัน เราจะมาแกล้งฮันนี่ใน minecraft กันทุกคนคอยดูฮันนี่อยู่ข้างๆเราตอนนี้
ทุกคนคือช่วยแบบ ช่วยคอมเมนต์แบบ คอมเมนต์บอก
ถ้าฮันนี่ไม่เลิกเอาเท้าเขี่ยผ้าม่านจะฟ้องย่าแล้ว
ไม่ได้เขี่ยค่ะไม่ได้เขี่ยนะไม่ได้โดดด้วย
เราจะมาแกล้งฮันนี่ใน minecraft กันทุกคน
ทุกคนคือ
ใครอยากให้แกล้งฮันนี่กด1ไม่อยากให้แกล้งฮันนี่กด2
คนช่วยเราด้วยนะคะเพราะว่าพี่เราแกล้งเราทุกวันเลย
ขอให้ผู้ติดตามเพิ่มนะทุกคนจาก155เป็น
ถ้าพี่แกล้งเรานะทุกคน
200 พอให้เป็น 500ได้ไหมเพื่อติดตามเพิ่มหน่อยให้เป็น500ผู้ติดตามขอร้อง ติดตามเราเยอะๆหน่อยทุกคน ถ้าติดตามเราเยอะถ้าผู้ติดตามถึง500เราจะมาแก้คณิตกัน แก้ซอฟไปก่อนแต่ แก้คณิตของจริงแล้วทุกคน
อย่าแกล้ง
แก้มาครับทุกคน
ไม่แกล้ง ทุกคนเขาจะ
อะไรบ้างมันเริ่มเทิม
ไม่ใช่พังบ้านอันเล็กที่เราสร้าง
เข้ามาค่ะเราจะมาแกล้งฮันนี่กัน อยากให้แกล้งฮันนี่คอมเมนต์ด้านล่างกด1ไม่อยากให้แกล้งกด2
อย่างนั้นเราจะฟ้อง อย่านะคะว่าพี่มาแกล้ง
มาแกล้งฮันนี่กันเถอะทุกคนนะมา
เราอย่าเข้า
มัน น้อยๆหน่อย แค่แบบเบาๆเบาๆ ถ้าผู้ติดตาม1500มาฉลองด้วยกัน ทอดได้ไม่ใช่เอาคันนี้ไปเบิดในหลุมไปทำไหมครับ มา ไปก่อน
ตาม ไลแบบ
ทุกคนช่วยพูด ถึงร้อย
500
ช่วยติดตามเราเพิ่มถึง500เถอะเราขอร้อง
500คนแบบนะ แบบเขา คนช่วยชีวิต เพราะว่าแบบ
คนตามเราหน่อยนะ
จะไม่มาไลฟ์แล้วนะ
อย่าพูดมาก เราจะมาแกล้งลุงชาวบ้านเราจะแกล้ง ถ้าใครอยากให้เราแกล้งลุงชาวบ้านได้ไหมครับกดหนึ่งถ้าอยากให้แกล้งกดสอง
ไม่ใช่คือทุกคนเขา ชอบร้องว่าพ่อพ่อ
ไม่ใช่
พ่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น อ๋อ
พ่อพ่อ
หอ หอ
ไม่ชอบร้องแบบ ตีมันพ่อพ่อพ่อ
ฮึดฮึดฮึดเงี้ยถ้ากัน
ไม่ใช่
หออย่างงี้
ห้องห้อง ห้องห้องดีกว่า
เราจะมาแกล้งฮันนี่กันนะทุกคน
ชาวบ้าน
ใครอยากให้แกล้งชาวบ้านกดหนึ่งแกล้งฮันนี่กดสอง
คนดูยังไม่มาเลยครับ
ทุกคนใครอยากให้แกล้งฮันนี่กดหนึ่ง
ไม่ทุกคนฟังเราก่อน
แกล้งชาวบ้านใน minecraft กดสอง
เขายังไม่รู้เลยคนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้องเลย
คนที่พูดเสียงหนักคือฮันนี่ไอ้พี่บุญ คนพูด ที่พูดแบบเมื่อกี้พูด
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือเสียงฮันนี่แต่ถ้าเป็น เราพูดว่าสวัสดีครับ ครับทุกคนใครอยากให้แกล้งฮันนี่กดหนึ่งไม่อยากให้แกล้งฮันนี่กดสอง
ทุกคนคือ
และใครอยากเดี๋ยวใครอยากให้แกล้งลุงชาวบ้านกดหนึ่งอยากให้แกล้งฮันนี่กดสองมาดูกันว่าคนจะกดอะไร
อยากให้แกล้งพี่ลุงกด3นะครับ นะคะ
แกล้งใครเลยกดศูนย์
ไม่ทุกคนแต่ว่าถ้าทุกคนแกล้งเราอ่ะเราจะไม่มาเล่นด้วยเหรอ คือพี่เรายังไม่รู้นะ หนูจะตาย
ไม่ได้แกล้งอะไรเลยคนเลย ขอไปปรับก่อนนะมันอย่างแหลกเลยทุกคนโทรศัพท์เราไม่ค่อยเป็นดีมันจะทำซอมบี้ โทรศัพท์ช้า ของฮันนี่ไม่แหลกเลยทุกคนดูดิ ขออนุญาตเปิดท้องฟ้าสวยงามนะคะ
ท้องฟ้าสวยงามเหรอแล้วมันจะเป็นยังไง
ท้องฟ้าสวยงาม ก็ยังแหลกอยู่ เอาไว้แป๊บนึงเราไปดูฮันนี่สร้างบ้านกัน
ไม่เอาจะดูหนูทำไม
ไม่อยากให้ทุกคนฮันนี่
ไม่เอาหนูขึ้นไปหา หนูสัญญา
อืม
หนูขึ้นไปหาตอนนี้ โอเคตอนนี้เรากำลังจะ ไปหาพี่เรานะคะที่เราได้พูดไว้
มันแหลกมากเลยนี่ทำไงดีอะ
ก็ไม่รู้ เราได้แค่นี้ นี่ไงพี่เปิดแล้วค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า คือพี่เราไม่อยากบอก คือพี่เราแกล้งเรามากอะ พี่เห็นหนูไหม
เห็นจะมันแหลกมากเลยฮันนี่ ขอออกแป๊บนึงมาเดี๋ยวเราอัดใหม่
ออกอีกแล้ว